เคยคิดไหมว่าคำพูดสั้นๆ จะเปลี่ยนชีวิตคนได้ ผมเคยไม่เชื่อเลย จนกระทั่งวันนั้น ผมหัวเสียมาก งานไม่เป็นไปตามแผน แฟนก็เพิ่งทะเลาะกัน สั่งกาแฟเสร็จ พนักงานยื่นให้พร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ ผมแทบไม่ได้มองหน้า ตอบแบบขอไปที แต่จังหวะนั้นเอง ผมเห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังลำบากเข็นรถเข็น ผมตัดสินใจลุกไปช่วย พอช่วยเสร็จ คุณยายยิ้มกว้าง ขอบคุณมากนะหนุ่ม ถ้าไม่ได้เธอแย่แน่ ๆ รอยยิ้มของคุณยายทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาอย่างประหลาด พนักงานเสิร์ฟเดินมาถาม กาแฟอร่อยไหมคะ คราวนี้ผมมองหน้าเขา แล้วยิ้มตอบ อร่อยมากครับ ขอบคุณนะครับ เขาดูดีใจมาก ระหว่างทางกลับบ้าน ผมนึกขึ้นได้ว่า แค่คำว่าขอบคุณง่าย ๆ มันทำให้ทั้งผมและคนอื่นมีความสุขขึ้นได้จริง ๆ พลังของการขอบคุณมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด ดังนั้น วันนี้ลองขอบคุณใครสักคนดูสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงโลกเริ่มได้จากหนึ่งนาทีของคุณ